เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในแมพ Zeno Piece นะครับผมซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำดาบ Asta นะครับผมแล้วก็ดาบ Aizen นะฮะแล้วก็ดาบซองจินวูนะครับผม โอเคนะครับผมจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับผม โอเคนะครับผมซึ่งผมจะมาสอนดาบหาดาบ Asta เป็นดาบแรกเลยแล้วกันนะครับเพราะมัน น่าจะหาง่ายสุดนะครับผม ซึ่งดาบ Asta เนี่ยนะครับผมอันดับแรกเราก็ต้องไปที่ เกาะ ที่4นะครับผมหรือว่าเกาะมารีนนะฮะ พอเรามาที่เกาะนี้แล้วเนี่ยก็ให้เรามาตีบอสอาคาอินุตรงนี้เลยนะครับ นี่นะ แล้วก็ตีไปนะครับผมมันจะมีโอกาส 5% นะครับในการ drop เป็น Curse Stone นะครับผม พอเราได้ Curse Stone เนี่ยเราต้องหามา1อันนะครับท่านผู้ชม Curse Stone นะ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะสำหรับ Curse Stone นะครับนี่ หามา1อันนะครับผมพอเราได้ Curse Stone มา1อันแล้วเนี่ยนะครับก็ให้เราไปที่เกาะที่6นะครับผม เราก็ต้องรอบอสเกิดนะครับมันจะเป็นบอส Asta นะครับเลือด 300,000 นะครับผม ซึ่งเวลาในการเกิดก็ น่าจะประมาณ เกือบ2นาทีนะครับผม นี่มันก็จะเกิดเกาะที่6ตรงนี้เลยนะครับ ก็เลือด 300,000 นะครับท่านผู้ชมก็ให้เราตีไปนะ ตีไปเลยนะครับผม โอเคนะฮะแล้วเราก็จะต้อง เก็บกล่องนะครับท่านผู้ชม เราก็ต้องหาเป็น2อย่างนี้นะครับผมเป็น Demon Steel นะครับผมทั้งหมด10อันนะครับผม แล้วก็ Demon Blood นะครับผมหรือว่าเลือดเนี่ย ไหนว่าเลือดท่านผู้ชม นี่นะครับผมเลือดต้องหามาทั้งหมด น่าจะ10อันครับจำไม่ผิด อ๋อเลือดเราต้องหามา3อันนะครับผมส่วน Demon Steel เนี่ยก็10อันนะครับ โอเคนะครับพอเราได้ของ2อย่างนี้มาครบแล้วนะครับผมต่อไปเราก็ต้องไปตีบอสนะครับท่านผู้ชม ก็ให้ทุกคนเนี่ยไปตีบอสที่เกาะที่7เลยนะครับเกาะ spawn บอสนะฮะ ซึ่งบอสที่เราต้องตีเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นบอสเวอร์จิลนะครับผม นี่นะจะเป็นบอสตัวนี้นะครับ เราก็ต้องใช้ ตั๋ว5อันเอา เหมือนตอนนี้นะครับแอดมินเขาจะปรับให้มันใช้ตั๋วหรือใช้อะไรลดลงแล้วนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าตอนที่ผมทำเนี่ยคือใช้ตั๋วค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ต่อละบอสเนี่ยคือแบบโอ้โห ใช้ตั๋วเถอะในการเสกเนี่ยเยอะมากนะครับ ก็รีบๆฟาร์มนะครับทุกคนผมไม่รู้ว่าแอดเขาจะปรับให้มันเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ โอเคก็ให้เราไปตีบอสเวอร์จิลนะครับผมนี่เกาะนี้เลยนะครับ ใช้ boss ticket นะ5อันนะครับผมแล้วก็ใช้ gem อีก25นะครับ ถ้ามีแล้วก็เสกไปได้เลยนะครับ ก็จะเป็นบอสเวอร์จิลออกมานะครับเลือด800,000นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมขอใช้เป็น ดาบที่มันแรงๆตีแล้วกันนะครับ หรือจะใช้โทจิก็ได้นะทุกคนโทจิที่ผมสอนทำไปใน คลิปแรกนะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะฮะเพราะมันเหมาะกับมือใหม่นะ ก็ให้เราตีไปนี่นะครับท่านผู้ชมเราก็เก็บกล่องไปนะฮะ ซึ่งก็ให้เราหาเป็น Demon Soul นะครับผม นี่นะฮะหา Demon Soul มาทั้งหมด2อันนะครับ โอเคพอเราได้ Demon Soul 2อันแล้วนะครับเราก็ไปที่ เกาะที่6เลยนะครับผม แล้วก็มาคุยกับ NPC ตรงนี้นะครับผมนี่มันก็บอกว่าต้องการ Demon Steel นะครับผม10แล้วก็ Demon Blood 3นะครับผมแล้วก็ Curse Stone 1 Demon Soul 2โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู skill ของดาบ Asta กันนะครับผมเวลาถือมันก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วก็ส่วน tier เนี่ยก็จะอยู่ tier S นะครับผมสำหรับดาบ Asta นะฮะ นี่เดี๋ยวเรามา test กับบอส Asta เลยแล้วกันนะครับผม นี่ครับการตีปกตินะครับ damage ก็จะอยู่ประมาณ 49,000 นะครับผม ต่อไปผม skill Z เอาทั้ง <laughs> ครับ skill Z เป็นการระเบิด3ครั้งนะครับ แต่วงมันก็ค่อนข้างไกลนะท่านผู้ชมดู เนี่ยเราต้องให้มันอยู่ตรง skill นะสำหรับมอนนะ damage ก็น่าจะแสนกว่าๆนะครับผม ต่อไปผม skill X นี่ครับผม skill X ก็เป็นการ ไถนะครับผมท่านผู้ชม เป็นการไถนาแบบนี้เลยนะฮะนี่นะ ซึ่งก็ damage ก็น่าจะประมาณแสนกว่าๆนะครับผม เดี๋ยวผมไปลองกับบอสโทจินะครับ ยูไถนะครับนี่ อุ้ย damage 300,000นะท่านผู้ชมไม่ 250,000นะครับ สำหรับ skill นี้นะแต่เราก็ต้องแบบควบคุมให้ดีนะครับให้มันไถไปเรื่อยๆต่อไปผม skill C skill C เป็นการกระทืบนะครับผม cooldown ก็ค่อนข้างนานนะฮะ แต่ผมชอบ skill นี้สุดแล้วนะครับมันก็ค่อนข้างแรงเลย นี่ครับกระทืบตูม damage ก็ไม่ได้แรงมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ มาครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการหาดาบ Aizen กันนะครับผมนี่นะดาบ Aizen ก็อันดับแรกนะครับให้เราไปที่เกาะมารีนนะครับผมหรือว่าเกาะที่4นะ พอเรามาที่เกาะนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ให้เรามาตีพวก มอนมารีนพวกนี้เลยนะครับทุกคนก็ให้เราหาเป็น Mythic Meat มาทั้งหมด2อันนะครับท่านผู้ชม นะฮะเอ้ย3อันนะครับผม ก็ให้เราหา Mythic Meat มานะครับเดี๋ยวให้ดูนะว่าหน้าตามันเป็นยังไง Mythic Mace นี่นะครับผม ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลย ให้เราหามาทั้งหมด 3 อันนะครับผม โอเคพอเราได้ Mythic Mace มา 3 อันแล้วเนี่ยนะครับ ต่อไปเราก็ไปที่เกาะที่ 7 นะครับท่านผู้ชม พอเรามาที่เกาะนี้แล้วนะครับ ก็ให้เราเสกบอสนะครับผม บอส Aizen มานะครับ ก็ใช้ gem 10นะครับผม บอส ticket 5นะฮะถ้าเรามีเราก็เสกไปได้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะใช้เป็นดาบ อะไรดีๆโทจิแล้วกันนะครับ ดาบที่ทำง่ายที่สุดนะตอนนี้แล้วนะครับ skill Z โอเคเราก็ตีไปนะครับท่านผู้ชม เอาทำไม skill C ไม่โดนวะเนี่ย ซึ่งบอส Aizen ก็ไม่ได้โหดมากนะครับผม ก็ให้เราตีไปนะฮะ ซึ่งมันก็จะมีโอกาส drop เป็นMiracle Crystal อยู่นะครับผม ไม่รู้ว่าผมมีไหมนะท่านผู้ชม แล้วก็มีโอกาส drop เป็น soul อันนี้นะครับผม Miracle Crystal ผมน่าจะไม่มีนะครับผม ผมขอดูนะ ว่าผมมีหรือเปล่านะครับ ไม่น่ามีนะครับผม โอเคนะ มันก็จะเป็น Miracle Crystal นะครับผม แล้วก็ drop เป็น soul อันนี้นะครับ ให้เราหา soul อันนี้มา 1 อันครับ แล้วก็ Miracle Crystal เนี่ยนะครับผม หามาทั้งหมด 5 อันนะครับผม โดยการตีบอส Aizen นะฮะ โอเค พอเรามีของครบแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ไปที่เกาะที่ 4 เลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ไปด้านบนปล่องไฟอันนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็บอกว่าต้องใช้ Miracle Crystal 5 อัน แล้วก็ Mythic Mace เนี่ยนะครับผมทั้งหมด 3 อันนะฮะ แล้วก็ soul อันนี้ทั้งหมด 1 นะครับ ตังอีก 1M นะครับผม gem อีก 700 นะฮะ โอเคนะครับ พอเรามีของครบแล้วเราก็กดครับ มาครับผม เดี๋ยวเรามาดู skill ของดาบ Aizen กันนะครับผม ซึ่งเวลาถือก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ tier นะครับผมก็จะอยู่ใน tier S นะครับผมสำหรับดาบ Aizen นะครับผม เดี๋ยวเรามา test กับบอสโทจิกันนะฮะ การฟันธรรมดานะครับผม การฟันก็อยู่ที่ 49,000นะครับสำหรับ damage นะฮะ skill Z skill Z เป็นการฟันดาบรอบๆตัวนะครับผม skill X skill X เป็นการช็อตสายฟ้านะครับ แต่เราต้องเล็งดีๆนะท่านผู้ชม นี่นะครับ damage ก็ น่าจะ 50,000นะครับผม อุ้ยมันโดนหลายฮิตนะทุกคนประมาณ 150,000นะครับ skill C skill C เป็นการ ปล่อยพลังรอบตัวนะครับ ปล่อยกินเต่านะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปลองดูกับตัว Asta นะครับ skill V นี่ครับ skill V ก็เป็นเสาแบบนี้เลยนะฮะ ส่วน damage ก็ 50,000นะ ก็ไม่ได้แรงนะครับท่านผู้ชม แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการหาดาบซองจินวูกันนะครับผม ซึ่งดาบซองจินวูเนี่ยบางคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับบางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับเพราะว่า ดาบนี้เนี่ยคนทำคอนเทนต์ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมเพราะว่าดาบมันดีนะครับผม ต้นเกมหรืออะไรเนี่ยตีบอสอะไรเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ เพราะว่าดาบมัน skill วงกว้างแล้วก็แรงนะครับผม โอเคนะฮะ อันดับแรกก็ให้เราไปที่เกาะที่2เลยนะครับผม พอเรามาที่เกาะนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ให้เรามาหา Shadow Core ทั้งหมด3อันนะครับ นี่เลยนะ ก็ตีมอนตรงนี้นะครับผมโอกาส drop ก็ 8% นะครับสำหรับ Shadow Core นะ ซึ่งหน้าตาของ Shadow Core ก็ จะเป็นลูกม่วงๆนะครับท่านผู้ชมซึ่งผมน่าจะไม่มีนะฮะ ก็ตีไปนะครับโอกาส drop ก็ 8% นะครับพอเราได้ Shadow Core แล้วเนี่ยนะครับก็ให้เราไปที่ เกาะที่5นะครับท่านผู้ชม ก็ให้เรามาตีมอนตรงนี้นะครับผมนี่ ให้เราหาเป็น Black Mana Stone มานะครับนี่นะ ซึ่ง Black Mana Stone ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับก็ให้เราหามาทั้งหมด5อันนะครับสำหรับ Black Mana Stone นะครับ โอเคพอเราได้ Black Mana Stone แล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้เราไปที่เกาะที่7นะครับก่อนอื่นเราก็ต้องมี boss ticket ก่อนนะครับผมเราก็ต้องไปเสกบอสซองจินวูนะครับ ซึ่งดาบซองจินวูเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นของ limited หรือเปล่านะครับเพราะมันเป็นของอีเวนต์นะฮะ ก็ไม่แน่ใจว่าแอดมินเขาจะเอาออกหรืออะไรหรือเปล่านะครับ โอเคก็ให้เราไปที่เกาะที่7นะครับ พอเรามาที่เกาะนี้แล้วเราก็เสกบอสซองจินวูเลยนะครับใช้ gem 25 boss ticket 5 อันนะครับ ก็เสกบอสไปเลยนะครับก็จะเป็นบอสซองจินวูนะครับเลือด 750,000นะครับผมก็ให้เราตีไปนะครับ แล้วก็เก็บกล่องไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมมันก็จะมีโอกาส drop เป็น Monad นะครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งชื่อว่า Dark อะไรสักอย่างนี่แหละทุกคน พอเราได้2อย่างนั้นนะครับเราก็หามาอย่างละ1นะครับท่านผู้ชม โอเคพอเราได้2อย่างนี้มาแล้วเราก็ไปที่ เกาะที่2เลยนะครับผม แล้วก็เอามา craft กับซองจินวูตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยนะครับผมก็ทำผิดวิธีนะอาจจะไปโทษเกมว่า bug หรืออะไรนะครับผมแต่ว่ามันไม่ใช่นะครับท่านผู้ชม <coughs> ก็ เราต้องเก็บใส่กระเป๋านะครับผมสมมติว่า ผมได้ของดอกมาเช่น Demon Soul นะครับผม บางคนก็อาจจะเอาออกมาถือแบบนี้แล้วก็กดทำนะครับมันจะไม่ได้นะครับผมตอนแรกผมก็เป็นเหมือนกันนะ เราก็ต้องเอาไปใส่ในกระเป๋าของเราตรงนี้นะครับแล้วเราก็ ค่อยกดทำนะครับถ้าเรามีของครบมันก็จะทำให้นะครับ แล้วมันก็จะอยู่ในกระเป๋าของเรานะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับบางคนก็ เห็นในคอมเมนต์กันนะครับว่าทำโทจิแล้วไม่ได้ของอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู skill ของดาบซองจินวู โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู skill ของดาบซองจินวูกันนะฮะ ซึ่งเวลาถือมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะนี่ แล้วก็ tier ของดาบนี้ก็อยู่ใน tier Double S นะครับผมหรือว่า SS นั่นเอง โอเคเดี๋ยวเรามา test กับบอสโทจิกันนะฮะ การฟันนะครับผม ฟันก็น่าจะเท่ากันทุกดาบนะครับถ้าผมอัพ stat ประมาณนี้นะ ลองดูคาตานะดูนะครับ จะได้หายสงสัยนะ โอเคคาตานะไม่เท่านะครับผม แต่พวกดาบอื่นก็เหมือนจะเท่าๆกันนะครับ ฟันก็ประมาณ 49,000 นะครับผม skill Z skill Z เป็นการปาดไป 3 แบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม damage ก็ เป็นแสนอยู่นะครับผม น่าจะประมาณ 200,000 ได้อยู่นะครับ skill X skill X เป็นการแทงไปข้างหน้านะครับผมประมาณ 50,000 นะสำหรับ skill นี้ skill C นี่ครับ skill นี้ค่อนข้างดีนะเป็นวงกว้างนะครับผม เป็นการปาดดาบไปแบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าฟาร์มโคตรดีสำหรับ skill C นะครับผม ต่อไปผม skill V นะฮะส่วน skill C นี้ประมาณ 500,000 ได้อยู่นะสำหรับ damage นะครับผม skill V นี่ครับ skill V จะเป็นการล่องหนแล้วก็ ปาดไปแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ skill C กับ skill V เนี่ยก็ค่อนข้างแรงนะครับผมสำหรับดาบซองจินวูนะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับดาบซองจินวูนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมก็จะแจกเหมือนเดิมนะครับผมท่านผู้ชม ใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับก็ ผมก็จะแจกเป็น แจกอะไรดีทุกคน ผมไม่แน่ใจนะว่าผมจะแจกอะไรดีนะครับ เพราะว่า แจกเป็นเซตของดาบซิดแล้วกันนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะฮะแล้ว กติกาก็เหมือนเดิมครับผม ก็กดไลค์คลิปนี้นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์เป็นเมนต์แรกนะครับผม แล้วก็มาติดต่อทาง Discord เพื่อแสดงยืนยันตัวตนว่า คือคุณจริงๆแล้วคุณคือเมนต์แรกจริงๆแล้วกดไลค์จริงๆนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะฮะส่วน Discord ก็ทิ้งไว้ ลิงก์ใต้ description นะครับผม โอเคนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะผมชอบมากๆก็ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็ใกล้จะ 2,000 sub แล้วนะครับผม นะฮะกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบายครับผม